จำไม่ได้ว่าเกิดวันอะไรแนะนำค่ะเป็นสีดำและกระเป๋าสตางค์ใบสีน้ำตาลนะคะแต่จะมีความลับหนึ่งค่ะสำหรับใครที่จะเลือกกระเป๋าสตางค์ให้เฮงให้ปังสำหรับเรานะคะเราจะเปลี่ยนดวงการเงินของเราเราสำคัญที่สุดค่ะสีนั้นนะคะที่เราเลือกต้องเป็นสีที่หนุนดวงการเงินของเราและที่สำคัญนะคะต้องเป็นสีที่เราเห็นแล้วเรารู้สึกชอบด้วยนะคะความคิดไม่ใช่ความรู้สึกนะคะคนเราทุกคนมีความคิดและความรู้สึกความคิดเราเรียกว่าจิตสำนึกความรู้สึกเราเรียกว่าจิตใต้สำนึกของมงคลนะคะเราเรียกว่าจิตเหนือสำนึกวันนี้เราอยากให้พุทธคุณของมงคลต่างๆมาเกื้อมาหนุนมาค้ำมาคูณเราทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นนะคะเราต้องใช้ความรู้สึกหรือจิตใต้สำนึกของเรานี่แหละค่ะเป็นตัวเลือกนะคะถ้าวันนี้ใจรักชอบเป็นกระเป๋าสตางค์สีอะไรนะคะให้เลือกกระเป๋าสตางค์สีนั้นแต่ต้องเป็นสีที่หนุนดวงการเงินของเรานะคะจะได้เฮงๆปังๆง่ายๆสบายๆค่ะต้องเป็นสีที่หนุนดวงการเงินของเราและต้องเป็นสีที่เราเห็นแล้วนะคะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะชอบจังเลยนะคะเลือกได้เลยค่ะนั่นแหละค่ะเป็นสีที่ปังที่สุดสำหรับเรานะคะหลายคนเลือกกระเป๋าสตางค์จากที่ไม่ได้รู้สึกชอบนะคะแต่เลือกตามที่เขาว่าแบบนี้นะคะปังเขาไม่ใช่ปังเราจะเปลี่ยนดวงการเงินของเราเราสำคัญที่สุดค่ะต้องเป็นสีที่เป็นมงคลสำหรับเราและเป็นสีที่เรารู้สึกชอบนะคะคนที่จำวันเกิดไม่ได้ชอบสีอะไรคะสีน้ำตาลและสีดำใจรักชอบสีอะไรเอ่ย